เรื่องแรกเป็นกรณีที่นายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้าโพสต์ข้อความทาง Facebook แสดงความคิดเห็นว่าพรรคก้าวไกลจะต้องยึดตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรเอาไว้เองไม่ควรยอมปล่อยให้กับพรรคอื่นเป็นการชี้นำครอบงำหรือควบคุมพรรคการเมืองซึ่งขัดต่อพรบพรรคการเมืองมาตรา ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า ซึ่งเป็นเหตุนำไปสู่การถูกยุบพรรคตามมาตรา เก้าสิบสอง วงเล็บสามเรื่องที่สองเป็นกรณีที่นางสาวแพทองธารชินวัตรเดินทางไปเยี่ยมนายทักษิณชินวัตรและนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่ประเทศสิงคโปร์ซึ่งอาจเข้าข่ายความผิดเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนโดยการเดินทางไปเยี่ยมบิดาสามารถทำได้แต่ขณะนี้นางสาวแพทองธารยังเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยซึ่งพฤติกรรมต้องอยู่ภายใต้บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญในเรื่องของผลประโยชน์ซึ่งเข้าลักษณะตามพรบพรรคการเมืองมาตรา สี่สิบห้า ที่มีโทษตามมาตรา เก้าสิบสอง วงเล็บสาม เช่นกัน ทางนี้ได้นำส่งเอกสารรูปภาพของนางสาวแพทองธารที่ถ่ายรูปร่วมกับนายทักษิณและนางสาวยิ่งลักษณ์มาให้กกต.ประกอบการพิจารณาด้วยพร้อมกับระบุว่าการไปหาบิดาหรือญาติพี่น้องทำได้แต่ไม่จำเป็นต้องลงสื่อออนไลน์เพื่อให้ประชาชนทั้งโลกรับรู้ จึงขอให้กกต.พิจารณาและส่งศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยให้เป็นแนวทางในการปฏิบัติของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหรือว่าที่นายกรัฐมนตรีต่อไปในอนาคตด้วย